ตามกันไปเออนะ นำทางผมหน่อยพี่ นั่น อ้าวเยี่ยมอ้า ยังเค้กยังอยู่เว้ย กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าเกมอย่าทำเค้กหล่นนะจ๊ะก็คือ อ่าทีแรกคิดว่าเป็นเกมแบบว่าเล่นสบายๆนะครับแค่แบบประคองเค้กไม่ให้ร่วง แต่พอเข้าเกมเข้ามาจริงซาวและภาพ นั่นแหละ ไปเล่นเลยแล้วกันเอา normal นะ normal แล้วกันชาร์จพลังก่อน ดับเบิลยู เอ เอส ดี ขยับนะฮะแล้วก็ใช้เมาส์ในการประคอง ไป ตั้งหลักดีๆเว้ยถ้าเกิดเราทำเค้กหล่นเราจะตาย อันนี้เป็น prologue นะครับ ไม่ใช่ตัวเต็ม ฮะ อ้า เอ้ย ดีนะไม่ jump scare มาถึงก็ร่วงเลยตั้งสติดีๆมาถึงมันร่วงเลยเมื่อกี้ อ้า เฮ้ยเอียงเมาส์ไปทางขวาสองรอบแล้วเดี๋ยวนะ ต้องเดินด้วยนี่ยังไม่ทันได้เดินเลยเอ้ยเอ้ยเอ๊ะก็ไม่ยากเอ้ยเอ้าเดินแล้วมันไอ้นี่ว่ะ เดินแล้วมันเป๋ครับถ้าเกิดอ้าถ้าเราอยู่เฉยๆอ่ะ มันไม่เป๋พอผมเดินปุ๊บ ผมเอาเอากลับมาทางนี้หน่อย ไอ้ ไอ้ เดินเอ้ย อ้าอ้า ปรากฏหันข้างมันหันมันไม่ได้เดินซ้ายขวามันหันข้างไปเลย หันแบบหันฟึบเลยอ่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเป๋ด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะเมาส์ซ้ายคือเอียงซ้ายเมาส์ขวาเอียงขวาตั้งสติดีๆ ขอบารมีอาจารย์คงจงอยู่กับลูก เอ้ย เอ้ยลืมว่ามันหันเลย จะเดินหลบกล่อง เออ ไป เฮ้ย อย่ารู้ ตั้งสติดีๆเลี้ยวขวา เดินได้ปะวะเออเดินได้เว้ย อ่ะ กด E เฮ้ยมันยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยแล้วเกมก็เงียบเหลือเกิน อ่ะไปอีกหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะ ไป ไอ้ อ่ะ ผมก็โฟกัสกับเค้กอยู่ โอ้ย นี่เพิ่งเริ่มแค่ไม่กี่นาที <laughs> ตะเลิดฮะ ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วตกใจเท่า <laughs> มันไม่เหมือนการตกใจทั่วไปครับ มัน มันกำลังแบบโฟกัสอะโฟกัส เออ เอ้ย เฮ้ย อุ้ย หันมาแล้วเสียวเนาะ การหันของมันนี่ เราหันอะไรมาป้างช่างใส่หน้าเลย นี่คือแบบ เอาง่ายตกใจแต่มืออย่าขยับ แหกปากได้ หัวโยกได้ แต่มืออย่าขยับ เอ้ย โอ้ย เสียวทุกครั้งที่เปิดประตู เดินตรงกลางสบายใจ ปึ๊บ อ่า ปิดประตูด้วย อ้าว ปิดไม่ได้ เอ้ย เสียงอะไร นอกจากเสียงประตูเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง อืม กดทีวีเล่นได้ไหมเอ้ย แวะ แวะชมซะหน่อยเขาอุตส่าห์ทำพ็อปมา กดเลยได้ไหม ไม่ได้ นะ โอเค ไม่ได้ อืม อย่าเอียงหัวตามสิ เฮ้ย อย่าเพิ่งเคาะ หรือว่า พี่สั่งเค้กเหรอ เค้กพี่ปะเนี่ย ผมต้องไปส่งห้องไหน เปิดประตูมาบอกกันดีๆนะ อย่านะ อย่าแบบ อุ้ย ทำไมข้างหน้ามันมืดอ่ะ ทำไมทางขวามันมืดอ่ะ เฮ้ย มันมืดกว่าเดิมปะวะ อีไม่เคยเล่นเกมแล้วขนลุก เฮ้ยโหมันมืด มันมืดขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่เคยเล่นเกมแล้วขนลุกเลยกู โฟกัสที่เค้ก เอ้ย นิดนึงก็เอานะ ไต่กำแพงเหรอ เป็นลิกเกอร์เหรอ ฮะ ในกายกรรม เอ้ย อย่าล่วงเลย อุ้ย จะมาอีก อืม ตามกันไปเออ นะ นำทางผมหน่อยพี่ นั่น อ้าว เยี่ยม อ้า ยังเค้กกูยังอยู่เว้ย แม่ มาห้านิ้วเลยนะ ไฮไฟ จะไฮไฟ โอ้ย เอาไป เอาหนักเลยทีนี้อ๋อตกใจหมดนึกว่าจะให้กูเดินในความมืดมึงก็ใจไม้สละกรรมเกิน อ่ะกูต้องกันตัวเองล่วงไม้ไม่พอ กูต้องห่วงเค้กอีก เอาเอาเฮ้ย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 มันโยกด้วยอ่ะตัวตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเค้กมันยากกว่าเดิมฮะคือปกติอ่ะอ่าปกติจะเอาเค้กอยู่นิ่งๆได้ แต่ตอนเนี้ย เอาแม่งอยู่นิ่งไม่ได้เลยแล้วก็เดินเดินไม่ได้ตลอดนะฮะต้องรอตัวเราอะโยกมาตรงกลาง โอ้บังคับโคตรยาก หืม หืมใครแม่งคิดเกมนี้วะสุดยอดเลย อืม แม่งลำบากทั้งการบังคับลำบากทั้งกายทั้งใจเลยอะเกมบ้าเนี่ย เออ คือคือตอนเนี้ย มีผีมีเผลออะไรรออยู่ฝั่งนู้นนะบอกเลย ไม่เห็นทั้งนั้นนะ กูไม่ตกใจด้วยบอกเลย ตรงเนี้ยแม่ง อืม อืมเกมนี้แม่ง เอ้ย อืมถ้าถึงจุดหมายนะกูจะ ซัดให้เรียบเลยเค้กก้อนนี้ ไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละเค้กก้อนนี้นะ เอ้ยจะร่วงอีกแล้วมืดอีกแล้ว เอ้ย ให้ดูลางๆก็ไม่ได้ว่ากูต้องไปเจออะไรข้างหน้า นั่น เอาแล้วถ้าเค้กกูร่วงอ่ะเออ นั่นอะไรนั่นน่ะกูเดินได้ไหมอ่ะ อ้าว อ้าวเฮีย จบ prologue ปะเนี่ยอ้าวไปไปไหนไม่ได้แล้ว โอ้โหอีหัวดอก อีหัวดอก ตายเหรอ อะไรอ่ะ อ้าวอ๋อเค้กพี่เขาแหละ แกแกเป็นคนสั่งเค้กก้อนเนี้ย อ้าวตาย เอ้ยแต่ทางมันเอ้า ผีตบหน้าเลย โดนตบสองมือด้วย คือยังไงวะงงต้องไปหลบที่ไหนอะ เปิดประตูได้ไหม โอ้ยเปิดได้โอ้โธเดี๋ยวนะ มันบอกให้ผม E F โอ้ยเกือบไม่ทันกดล็อกด้วยต้องกดล็อกด้วย โอ้ยดอกไม้ นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไม ดอกไม้นี่ทำไม มันทำไม อ่ะ เอาไปกิน เมื่อกี้เหมือนเป็นดอกไม้ที่เราด้อง เราเค้กมาวางอยู่หน้าดอกไม้ กดแล้ว ไงต่อ มันไปยัง ไม่มีเสียงแล้วนะ ปลดล็อกก่อน แล้วก็ไป ไม่ ไม่มีเสียงนะ แป๊บ แป๊บ อ้าว อยู่นี่หว่า แล้วไอ้สีแดงคืออะไรวะ คือจะกดไปทางขวา <laughs> คือเกมทั่วไปอ่ะ มันต้องเอาเมาส์มาเบี่ยงไปทางขวา มันจะหันหน้าใช่ไหม แต่เนี่ยต้องกดลูกศร โอ้ แล้วแบบว่าเมื่อกี้ติดนิสัยเอาเมาส์หันไปทางขวา เอ้ย <laughs> มา พี่กับผมอ่ะ ใครจะถึงก่อน ผมเว้ย ล็อกประตู เดิน อุ้ย รอบเมื่อกี้มันยังไม่ดึงประตูเลยไม่ใช่เหรอวะ กด กดแล้วนี่ ผมกดแล้วปะ กดแล้วนะฮะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ล็อก เปิดประตู เปิดประตูไว้อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังปะ อ๋อ มันอยู่นั่น โอเค มีเสียงฝีเท้าแค่เรากับมันนะฮะ ผมต้องเข้าไปห้องอื่นอีกปะวะ เอาเข้าแม่งหมดอะ อยากเข้า ไหนๆเขาก็ทำมาแล้ว อืม มีดอกไม้ทุกห้องเลย เขาจะสื่ออะไรวะ โอเค ไม่มีอะไร ไป ผมจะตรงไปแล้วนะ ไม่เข้าแล้วงั้น เช็คก่อน ไม่มี โอเค ไป เช็คก่อนมันอยู่ไหน โอเค ไม่เห็น ปึ๊บ เสียงอะไรวะ หืม อ๋อ ตรงนั้นก็มีลูกศร อุ้ย ฮะ หกดวง โอ้ย ไม่บอกแต่แรกวะ ไม่บอกกูแต่แรกวะ เฮ้ย เสียงแม่งมาจากตรงกลางอ่ะ โอเค ห้องหนึ่ง อุ้ย เป็นบ้าเอ้ย นิดนึงมันก็เอากูเนาะ โอ้แต่ไม่ต้องมองพี่ ทุกครั้งที่เข้าอย่าลืมล็อกประตู เดี๋ยวยุงเข้า พี่ก็หน้าสลอนกันใช่นะ นั่นไง ปึ๊บ โอ้ย กินเถอะเค้กเนี่ย ไม่ต้องไปส่งแม่งแล้ว เอ้ย ลืมดูเค้ก มาแล้ว อยู่หน้าห้อง เมื่อกี้ทางที่มาทางซ้ายตันนี่หว่า ทางซ้ายเป็นรูปภาพอะ เสียงเหมือนมันเดินย่ำอยู่กับที่อะ เสียงมันอยู่ทางซ้ายอย่างเดียวเลยอะ ไปแล้ว กว่าจะไป เดินวนเป็นวงกลมมั้งไง เดินจงกรมเหรอ เดี๋ยวนะ พนักงานออฟฟิศ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาอีกแล้ว เปรต เออ เหมือนกับว่า อ๋อ ถึงบางเกตแล้วครับ ตอนที่โดนอีดอกไม้จับอะ เสร็จแล้วมันมีเค้กวางอยู่หน้าดอกไม้ใช่ไหม ผมว่านั่นคือเราเว้ย ออฟฟิศมีเก้าดอก ดอกเดซี่เนี่ย ไอพนักงานออฟฟิศในรูปก็มีเก้าคน แสดงว่าไอดอกไม้ตอนที่เราตายเมื่อกี้เป็นเรา ตอนนี้เปิดไปสองละ เหลือสี่ ทางนี้ผมมาแล้ว เปิดไปสองแล้ว หันฟุบ อยู่ตรงนู้น ทางนี้ก่อน มีห้องหนึ่งที่ผมเข้าแล้วผมไม่ได้กดสวิตช์ ผมจำไม่ได้ว่าห้องไหนอะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บล็อกยัง โอเค ล็อกกันแหละ ถ้ามัน ถ้ามันไม่เห็นเหมือนมันจะไม่ดึงประตูนะฮะ ไอ้รอบนั้นที่มันดึงประตูอ่ะ เหมือนมันจะเห็นผมไงว่าผม อุ้ยแม่งโคตรหลอน เสียงไม่ยังหลอน เกลียดมากเลยเกมไหนทำเสียงดึงประตูแบบเนี้ย มันไปทางไหนวะ ขวา ขวาคือทางที่ผมมาตอนแรก โอ้ยปึ๊บ โอเค เหมือนจะมีอีกห้องหนึ่งฮะ คือห้องที่สอง ไหลจังเลย ห้องที่สองที่ผมเข้าไปแล้วก็ไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ เข้าไปแล้วก็ออกมา แต่ทางไหนวะเนี่ย ตาคุณยาย อันนี้ถ้าน่าจะเป็นทางที่ผมมาวะ เมื่อกี้ไปห้องอะไรสักอย่าง ห้องที่เปิดประตูไว้ ห้องนี้เปิดแล้ว เอ้า ผมจำผิดเหรอ มันมีห้องนั้น แล้วก็ทางแยก โอเค ผมมาจากทางขวาที่เป็น อุ้ย นู่นไง เป็นรูปผู้ชายหนึ่งคน อันนี้มา ตายาย ตายาย เด็กสองคนวัยรุ่น ปีเตอร์พาร์เกอร์ เปิด อุ้ย ตกใจ ตกใจภาพปูโต๊ะ ไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ห้องนี้ป่ะที่ผมเข้ามา ห้องนี้ตายาย เฮ้ย ตายายดอกไม้ไม่เหมือนกันด้วย ดอกอะไรไม่รู้มีว่านหางจระเข้อยู่ข้างล่างด้วย โอเค ทางสะดวก ตายาย อันนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์สองเวอร์ชันนะฮะ ปีเตอร์พาร์เกอร์หรือ เอ็ดเวิร์ด แวมไพร์ทไวไลท์ ฮึบ ฮึบ ห้องนี้ป่ะที่เข้ามาแล้ว ไม่ได้ อ่า นั่นไง ห้องนี้ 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 ดอกทานตะวัน อุ้ย ห้องนี้ใครวะ ช่างมันแล้วกัน เอ่อ ทางนั้นคือทาง เปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย สาม สี่ ห้า เหลืออีกอัน เหมือนจะเหลืออีกอัน ตายาย เฮ้ย มันเหมือนคนในรูปขยับได้เลย เออ ออฟฟิศ หนี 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 ผมว่าทางนั้นไม่น่าจะมีแล้วว่ะ เดินมาแล้ว มันชี้ตูดมาแล้ว มีกี่คนเนาะ ปึ๊บ อ่ะ เดินตรงกลาง นี่ป่ะ เปิดไปแล้วด้วย โอเค มันยังไม่ตามมาว่ะ เฮ้ย ทางนี้มันวนนี่หว่า โอเค มันยังไม่มา ใช่ไหม โอเค มันเดินไปทางอื่นครับ น่าจะห้าดวงนะ น่าจะยังไม่ครบนะ อุ้ย อย่าเอียงบ่อยสิจ๊ะ เฮ้ย อันนี้ประตูปิดอยู่ อ่า ฟุตบอล ฟุตบอล ยังไม่ได้มา ล็อก ล็อกยัง อยู่นู่น ฮะ ตัน ทางนี้ เอ้า ไม่ใช่โต๊ะนี่ มันไม่ใช่โต๊ะ ผมนึกว่ามันเป็นโต๊ะ ผมหลอน อุ้ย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  ไป ครบแล้ว คราวเนี้ย ห้องนี้น่าจะเป็น อุ้ย เฮ้ย ตวัดกลับมาได้ไงวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นเด็ก ห้องเด็กปะวะ ไม่มีเสียงนะ ข้างนอก เลี้ยวซ้ายปะ เลี้ยวซ้าย มันลื่นขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเขียงทิ้งไหม ถือแค่จานน่ะ อ่า เปิดแล้ว จะมีอะไรต่ออีกไหมวะ <laughs> Prologue มันคงไม่ยาวอะไรมากมายหรอกมั้ง จะมีอีก เอ้ย เพลงมีเพลงแล้วไม่เงียบแล้ว ทำไมประตูมันกากบาทอย่างเงี้ยวะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เค้กก็จะหล่น ไม่คิดว่ามันจะมี ไม่คิดว่ามันจะมีหมัดสองหมัดสามหมัด เอาตันแล้วกู เอาถอยหลังได้ไหม เอ้า เหี้ยตกใจกว่าฮะ อืม ออกมาเรื่อยๆเลยเว้ยนึกว่าจะหยุด ตกตกใจกว่าหมัดนะหันหลังมาเจอกำแพงหมุน <laughs> โอ้ย คือคนอื่นคือมันตั้งใจให้ผมทำมาให้ผมอะกลับหลังหันแล้วก็เดิน โอ้ยแล้วผมมาถูกประตูปะวะมันมันกำแพงมันหมุนได้อะ อันนี้ อะไรอะ เอ็ม เอ็ม โบลิ่ง อย่าบอกนะว่าเราเอาเค้กมาให้น้องเอ้ย ดีๆเด้อกินดีๆเด้อ ตรงปกปะเนี่ยน้องโอ้ยคงตรงปกแหละเฮ้ยทำไมมีเขี้ยววะ เอาแล้วไปไปดึงออกมาทำไมให้มันไปดีๆ เอาเขาจะกินไปเอาเวรแล้วตัวบ้าตัวบออะไรอีกนี่ ก็เขาจะเขาจะกินดีๆแล้วไป ยึกยัก จบ อันเกงมือแบบ ใช้ข้อมือไม่ได้อีกหลายวันอะ โอ้ก็ลุ้น มีเล่นต่อด้วยเหรอผมลองกดเล่นต่อดูว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนล็อกคาบ ไม่ได้กรีดเกมนี้มันเล่นกับสติเรา ประสาทสัมผัสการแบบประคองเค้กมากกว่าการที่ jump scare เรานะแต่อย่างว่าแหละมัน prologue ไม่ใช่ตัวเต็มยังเลยยังให้ผมไม่ได้กรีดนะฮะเกมนี้ แค่แบบ ตกใจเล็กน้อย ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วตกใจเท่า <laughs> นะฮะใครมีโอกาสผ่านไม่เห็นนะครับเจอเกมแนวแนวนี้นะแนะนำผมมาได้นะเวอร์ชันเต็มออกมาอาจจะหามาเล่นฮะก็สนุกดีเหมือนกันไว้เจอกันใหม่กับเกมหน้านะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับโอ้โหหัวดอก